สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อค่ะมื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล เด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ตำกุ้งสดเด้อค่ะโหมื้อนี้
โอ้โฮ
ซ้ำๆเลยนะคะพี่น้องมากินยามค่ำด้วย
ยามแลง
อ๋อยามแลง
นั่งใกล้ถนนหนทางก็มีเสียงรถนิดหน่อย
อืม เป็นไงคะ
อืม
เราต้องจำน้ำมันซ้ำๆถ้ามีสอนในหุ่นสดแหละ
แอบ สุดไหม
อยากเลยสอนบ่ได้อยากเลยจอง
เออก็ลองซดเบิ่งอะ
อืม
นัว อุ้ยนี่คือหนูรู้สึกบ่เผ็ดว่ะ
หืม
อืม สั่นฟองไป มีบักพริกเทโรยบ่เนี่ย
มีตลาดรถ เอาบ่
ฮะ โอ้บ่อยากลำบาก
หืม หืม อื้อหือ เมือเรือนนี่ท่าเบิ่งน้องวุ้นแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
ถ้าเจ็บท้องเจ็บท้องอุ่น ก็บ่รู้สิเว้าอะไรเพราะว่า ตอนนี้มันบ่เผ็ด เข้าใจบ่
มา
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม เผ็ดบ่เนี่ย
เผ็ด
นี่ ชุบน้ำ
เผ็ด
น้องวุ้นมากินตำอ่ะน้องวุ้นมากินตำหยัง
ตำบักหุ่งกับทอดไก่
แล้วอาหารทะเลอ่ะ
ไก่ทะเล
แอบ
โคตรแซ่บ
แอบ อืม แซ่บบ่เนี่ย
แซ่บค่ะ
จักโล
ล้านโลค่ะ
คือให้น้อย
ก็ส่วนมากคือให้แต่ล้านโล
ให้สิบล้านบ่ได้
บ่
เป็นหยัง ใครไหวไปก่อน เอาพริกบ่
บ้าเดี๋ยวบ้า แค่นี้ก็เผ็ดแล้ว
อ๋อ
กินซุปซ้ำๆนะคะพี่น้องมันจั่งแซ่บ
ขนาดมักกินพวกตำนะเนี่ย บ่ไหวอ่ะ
เผ็ดเหรอ
อืม อาจจะไม่ได้กินกับผักก็ได้ มันก็เลยเผ็ด
แต่ว่าก็กินกับผัก
ปกติกินกับผักสลัดอะ
อื้อ
ถ้าถามว่าแอปได้ใครนะคะ น้องวุ้นแอปได้ไผ
ได้ไว้ แล้วว่ามักแอปตั้งแต่น้อยน้อย
รู้บ่เอ่ยแอปได้ไผ
แอปได้แม่นก
อืม รู้บ่แม่นกแอปได้ไผ
คุณจัน
คุณจันทร์ก็คือยายเด้อค่ะ ก็คือแม่ของแม่นกก็เป็นยายของน้องวาย ถ้าแม่นกเฮ็ดหยังนี่ ถ้าสมมุติแม่นกด่าแม่นกว่าให้นี่ ไปบอกคุณจันทร์ คุณจันทร์เฮ็ดให้ทุกอย่าง
เดี๋ยวคุณจันก็ยอมแม่นกเหมือนเดิม เพราะบ่มีไผเถียงสู้แม่นก
เห็นแม่นกเงียบเงียบแต่แม่นกบ่นเก่งมาก อย่าให้ได้เว้าเด้อค่ะพี่น้อง มันบ่จบ ก็คือแบบเฮ็ดผิดเทื่อหนึ่งนี่เว้าจนกว่า เว้าจน บ่ลืมอะ แล้วแม่นกก็สิมักเว้าเรื่องอดีตนะคะพี่น้อง ก็คือสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว ค่ะ
เผ็ดอะ
ลืมเอาแคบหมูมากินนำเนาะ พี่น้องคนใดสนใจแคบหมูเลยค่ะ หรือว่าส้มตีนงัว ส้มผักเสี้ยนนะคะ สามารถทักแชต แอดไลน์ หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อค่ะ แล้วก็มีน้องงัว น้องควาย อึ่งไข่นำเด้อค่ะ แล้วก็เห็ดนี่ยังมีบ่น้องวุ้น
เห็ดหยังคะ
เห็ด
มีทุกเห็ดค่ะ
ค่ะ พี่น้องคนใดสนใจเด้อค่ะ สามารถทักแชต แอดไลน์ หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อค่ะ หือ แขนขาวกว่าหน้า
ที่น้องอ้วนเพราะว่าน้องอ้วนกินเป๊ปซี่
ส่ำส่ำกัน บ่ได้ถาม
แล้วก็บวมโซเดียมนะคะพี่น้อง
ก็กินคือกันเป็นหยังคือบ่บวม
บ่รู้อะแต่อ้วนกินอ้วนอ้วน
ก็คือพี่น้องบอกว่าน้องวายจ่อยนะคะ พี่น้องมาเบิ่งหน้าน้องวายก่อนนะคะ กินแล้วมันบ่ได้ลงที่สัดส่วนแต่มันลงที่หน้าเด้อค่ะ น้องวุ้นมีหยังสิบอกพี่บอกน้องบ่
เผ็ด
ค่ะ ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ